รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้ประณามการกระทำของแกนนำกปปส.ที่ข่มขู่คุกคามการทำหน้าที่ของข้าราชการพร้อมชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อดทนอดกลั้น นายชัยเกษมนิติสิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมกับนายธาริตเพ็งดิตอธิบดี ดี เอส ไอ แถลงการผ่านทางศอรส.ถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มกปปส.บุกรุกเข้าไปภายในอาคารซอฟต์แวร์พาร์คเมื่อวานนี้หลังจากทราบว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษได้ใช้เป็นสถานที่ทำงานชั่วคราว พร้อมกับเปิดคลิปที่แกนนำกลุ่มกปปส.บุกเข้าไปคุกคามเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ดี เอส ไอ โดยนายชัยเกษมบอกว่าการยกระดับการชุมนุมขึ้นตามลำดับกระทั่งมีการปิดสถานที่ราชการ รวมถึงข่มขู่คุกคามข้าราชการเพื่อไม่ให้ทำงานได้ถือเป็นการดูถูกดูหมิ่น ไม่ให้เกียรติข้าราชการพนักงานราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและพนักงานราชการของรัฐ อย่างไรก็ตามรัฐบาลขอชื่นชมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มุ่งมั่นทำหน้าที่อย่างเต็มที่ด้วยความอดทนอดกลั้นแม้จะถูกคุกคามและถูกปิดล้อมสถานที่แต่ข้าราชการยังให้บริการประชาชนได้ตามปกติ ด้านนายธาริตบอกว่าการกระทำดังกล่าวนอกจากผิดกฎหมายแล้วยังเป็นการกระทำที่ร้ายแรงและในฐานะผู้บังคับบัญชาขอประณามการกระทำของแกนนำและเรียกร้องให้ยุติการกระทำที่เลวร้ายดังกล่าวแม้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จะสามารถใช้อาวุธป้องกันตัวได้แต่ก็ไม่ได้กระทำเพราะยึดมั่นตามนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ใช้ความรุนแรง
แม้กลุ่มผู้ชุมนุมจะได้กระทำการดังกล่าว แต่ข้าราชการพนักงานราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ยังคงทุ่มเททำหน้าที่ของตนภายใต้สถานการณ์ที่ถูกกดดัน ขับไล่ข่มขู่และคุกคามอย่างไม่ย่อท้อ แม้ว่าสถานการณ์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะได้พยายามสร้างความปั่นป่วนและยุ่งยากต่อการปฏิบัติราชการของข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐ อย่างไรก็ตาม ทางรัฐบาลก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกกระทรวงทบวงกรม ทุกหน่วยงาน สามารถปฏิบัติราชการเพื่อบริการพี่น้องประชาชนได้ตามปกติอย่างต่อเนื่องได้ตลอดไป
และที่ร้ายแรงยิ่งกว่านั้น แกนนำพร้อมกาดกปปสจำนวนหนึ่งได้เข้าล้อมกรอบ บุกประชิดตัวพันตำรวจเอกนิรันดร์อดุลยาศักดิ์ผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาหนึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษ และด่าว่าขู่เข็นบังคับ จนถึงขนาดให้พันตำรวจเอกนิรันดร์ซึ่งอายุมากแล้วต้องยกมือไหว้ขอร้อง มิให้ใช้ความรุนแรงหรือลุมทำร้าย การกระทำเช่นนี้นอกจากจะเป็นความผิดต่อกฎหมายแล้ว ยังเป็นการสร้างแบบอย่าง ที่เลวร้ายต่อสังคมอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทย
นอกจากนี้ยังแถลงต่อว่าการปิดสถานที่ราชการนอกจากจะทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายแล้ว ยังทำให้ประชาชนไม่สามารถใช้บริการได้ จึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมชุมนุมกับแกนนำที่กระทำผิดกฎหมาย หรือไปให้การสนับสนุนใดๆ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้กลายเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด และช่วยกันยุติความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองโดยเร็ว